อันนี้ test นะครับ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับลองแนะนำตัวหน่อยสถานะเพื่อนคุยเนี่ยเราก็อยู่กันมานานแล้วก็เลยอยากจะมาทดสอบว่าเสียงที่มันพูดออกไปเนี่ยถ้าพูดแบบเบาๆแบบเนี้ยกระซิบแบบเนี้ยแล้วปากใกล้ๆไมค์แบบเนี้ยเสียงมันจะโอเคกว่าปะเอาดีๆสิ่งปะคือมันพูดดังไม่ได้เพราะมีคนเยอะแต่เราต้องทำแบบเนียนๆ คือวันนี้ดีใจมากกว่าจะได้แบบมานั่งสัมภาษณ์ได้
ที่แรก มีงานแต่ว่าเขายกเลิกงานไปก็เลยไม่อยากว่างครับพี่เพราะรู้สึกว่าแบบหาอะไรทำดีกว่า
เหรอหาอะไรทำอะไรอ่ะ
ก็มาเดินข้างนอกมาอะไรเงี้ยเพราะอยู่บ้านก็นอนนะครับ
นี่อยู่บ้านก็นอนอย่างเดียวเลยเหรอนอนอย่าง
ชักว่าวอ่ะ
อะไรนะ
ชักว่าว
และนี่นะครับคือการเข้าสู่ช่วงรายการสถานะเพื่อน รายการสถานะเพื่อนคุย สนับสนุนรายการแบบไม่อ่อมโดยแกฉันมีสปอนเซอร์แล้วนะ
สวัสดีครับชื่อปั๊บนะครับปฏิหารมิงสุขครับก็ปัจจุบันก็เป็นฟรีแลนซ์โมเดลครับจริงๆก็ขายของด้วย ตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ ก็ <laughs> ประมาณ20 20 ปลายๆครับยังไม่30 ครับ
ทุกคนลองเดามานะคะว่า
ลองเดามาได้ครับ
น้องปั๊บเขาอายุเท่าไหร่เนาะหน้าตาแบบนี้จมูกแบบนี้ผิวแบบนี้นะครับอายุเท่าไหร่นะครับ
ครับผม ขนาดเท่าไหร่ดีกว่านะฮะยูอาจจะเดายากแต่ขนาดนี้ผมว่าเดาง่าย
ชอบใส่ทางงานแบบนี้เหรอ
มันก็ดูชิลดีอ่ะผมเป็นคนชอบอิสระมั้งครับแบบอยากทำงานเวลาที่แบบเขาเรียก
อยากทำ
อยากทำก็คืออยากทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ
เที่ยวในที่นี้ของปั๊บเนี่ยก็คือเที่ยว
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ได้ครับได้
พี่ก็ชอบธรรมชาติเหมือนกันแสดงว่าเรามีอะไร
outdoor ใช่ไหมพี่นี่
ตอนนี้ส่วนสูงเท่าไหร่
178ครับ
178เลยเกือบโมเดลแล้วนะโมเดลอีกนิดนึงโมเดลแล้วนะ
โอ้ 178บางทีก็วัดได้177บางทีก็วัดได้
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
มันแล้วแต่ครั้งพี่
ปัจจุบันทำงานฟรีแลนซ์นะครับทำงานอะไรเป็นหลักครับฟรีแลนซ์อะไรฟรีแลนซ์คืออะไรฟรีแลนซ์มันมีอะไรอ่ะ
จริงๆชอบทำในแบบตัวเองแบบว่าไม่ได้สูงมากถ้าเกิดจริงๆอะถ้าสูง180แบบเป๊ะๆเลยจริงๆนะมันก็ใส่เสริมส้นได้หน่อยๆนะ
อ่า
แต่ว่าบางทีมันยากไงเพราะว่าในแบบเขาต้องแบบ190อะไรเงี้ยพี่โหอยากเป็นในแบบมากเลยแต่ว่า
ใช่ แล้วเราสูง เรา
ก็ เท่าที่ได้ครับแล้วก็พิธีกรทำพิธีกรได้
พิธีกรได้ด้วย
ใช่ครับอืม
เฮ้ย
<laughs> คือเคยเป็นผมอะเคยเป็นในนี่
เป็นพิธีกรเหรอ
เออผมเคยเป็นพิธีกรช่องเก้ามาก่อนครับรายการ
ถามจริง
ใช่ครับผมเป็น
รายการใหญ่เลยนะรายการ TBC อะ
M c o t Family รุ่นสุดท้าย
MCOT Family
ใช่ครับเขาเรียกว่ามันเป็นแบบ M c o t Search MC ผมจำชื่อการประกวดไม่ได้แล้วผมเป็นรุ่นสุดท้าย
อ๋อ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 เหมือนเคยเห็นเขาประกวด
ใช่รุ่นเดียวกับพี่พักครับ
พี่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะพี่มาเป็นพิธีกรรายการของสถานะเพื่อนคุยเนี่ย
ฮะ
พี่พูดไปเรื่อยมากแล้วมันจะได้เหรอ
ดีผมว่า พี่มี character ไง
เอาดีๆแล้วพี่แบบแน่เลยนี่เนี่ยได้เหรอ
เนี่ยได้ครับผมว่าทุกคนเนี่ย มี character ผมว่าความสามารถความเก่งอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรมาวัดได้หรอกเพราะว่า
อ๋อ
ทุกคนมีความสามารถไม่เหมือนกันแต่คนที่มี character แล้วก็คนที่มีเขาเรียกอะไรนะของในตัวเงี้ยผมว่ามันน่าชื่นชมกับคนที่เก่งนะ
อุ้ย แล้วของในตัวของน้องคืออะไรอ่ะ
โอ้ยจุกเลยเอาเรื่องอยู่ <laughs> ของในตัวก็มีอยู่อย่างเดียวครับ
เอาดีๆ
ถ้าเกิดเปิดให้ดูก็จะเป็นยังไง
อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะคะ FC ในเนี้ยประมาณ 90%น่ะเป็นผู้ชายดูนะ
ยินดีครับพี่ดูได้เลยครับของแบบนี้มัน
เออ
น่ารักดีผมอะเป็นคนที่เขินข้อหนึ่งคือ จะไม่ค่อยถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขิน
แต่ว่าเราดูเป็นคนมีความมั่นใจสูงมากเลยนะ
โอ้โหแต่บางจุดมันก็รู้สึกว่ามันก็เขินแหละพี่เพราะว่านี่ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ใครเห็นหน้าพี่ก่อนเลยครับ
ก็อย่างนี้ดิ
นั่นแหละแล้วก็ถึงไหนแล้ววะอ๋อ
ไว้เราไปแข่งมิสเตอร์โกโบแล้วชุดว่ายน้ำอ่ะ
แล้วมันมีรอบชุดว่ายน้ำไงแล้วคนก็เลยจินตนาการจากที่เห็นสัดส่วนตรงนั้น
ณตรงนั้น
ครับ
หลังจากที่เราประกวดแบบนั้นมาปุ๊บเนี่ยพอมีคนเข้ามาเจอเรามีคนมาจีบเยอะไหม
มีแต่ว่าเราก็ในตอนประกวดแรกๆอะเราก็คุยหมดแหละเพราะเราอยากได้ FC
อืมอืมคน support เรา
ที่แบบสนับสนุนการประกวด เพราะว่าพูดจริงๆตอนไปประกวดอะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะชนะคือมีแอบหวังอยู่แต่ว่าสำหรับมองจาก body หรือว่าตัวเราจริงๆอะมันยาก
เออเออ
แล้วพอมันชนะคือแบบโหคือ7 วันก่อนไปประกวดที่นู่นอะเวลาใครทักมาคุยมาจีบอะไรผมคุยหมดเลยเพราะผมต้องการหาแฟนคลับคือผมอยากทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดเราก็ต้องทำงานของเราในหน้าที่ของเราเราอาจจะไม่ได้ตอบไปก็อย่าว่าครับแต่ถ้าเห็นว่าเขาไปกดหัวใจบ้างแหละ
มาเข้าใจเข้าใจ อืมอืม อืมอืมอืม
คือไม่ได้ตอบทุกคนหรอก
อืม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 
ใช่ครับแต่หลังๆมันก็อ่ะก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วก็ฝากด้วยเลยกันครับ
คิดว่าจุดเด่นของตัวของปั๊บอะครับคืออะไร
โอ้เอามันเด่นยังไงอะ
เอาแบบเด่นจริง
มุมบนมุมล่างนี่ นี่ นี่
ๆแกอย่ามาล้อเล่นกับระบบนะ
<laughs> นี่
ระบบมันเล่นมาแล้วมันจะอันตรายนะ
<laughs> เอ อไม่กลัวหรอกอะ
แกอย่าพูดอย่างนี้ดิ
ถ้าตอนเนี้ยผมว่าจมูกผมแบบมันแหลมแล้วก็พุ่งดี คือคนเห็นแต่ไกลก็คือรู้แล้วเป็นผมเพราะว่าจมูกแบบว่า
เป็นจุดเด่นเลย
<laughs> จุดเด่นพินอคคิโอเลยแต่คือก็ทำแหละแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็คงคนเห็นแต่ไกลอะจะจำเราได้ผมว่าแววตานะผมเป็นคนแบบว่าดูแบบว่าจริงใจอะ
เออเออ เออ แล้วคิดว่าจุดอะไรที่เป็นจุดที่แบบ ไม่ค่อย work เออไม่ค่อย
พลีกเหรอ
work ในจุดอ่อน
เสียวที่สุด อ๋อจุดไม่อ่อนบางทีแข็ง
จุดอ่อนนะ
<laughs> อะไรนะพี่อะไรนะ
จุดอ่อนของเราอะคืออะไร
นิสัยเสียใช่ป่ะข้อเสียป่ะครับ
ไม่รู้ว่าแบบเอาเป็นภายนอกก่อนก็ได้ครับคิดว่าจุดอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบ
ถ้าจุดอ่อนจุดเสียวเงี้ยตอบง่ายกว่า
<laughs>
<laughs> ผมเป็นคนเซนซิทีฟ อืม
เอ้ยเหรอยังไง
จริงๆผมอะร้องไห้ง่ายเวลาดีใจผมจะร้องไห้ได้
เอาดีๆเอาดีแกโอเคป่ะ
อะไรนะครับ
แกโอเคป่ะ
เฮ้ย
แง่เธอก็ง้อดีๆง้อฉันหน่อยนะ หน่อยสิ
ปั๊บชอบจีบคนอื่นหรือปั๊บชอบให้คนอื่นมาจีบ
เป็นคนที่จีบใครแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเป็นเพราะว่ารู้สึกว่า
อุ้ยทำไมอ่ะ
มันเหนื่อยจังเราชอบให้ใครมาถ้าชอบเราจีบเราเลยครับท้ายสุดผมจะสมหวังอะกับคนที่มาจีบผมเองมากกว่าแต่คนที่ผมไปจีบเองอะไม่ค่อยสมหวังเลย
อืม
อยู่เป็นของขวัญให้ ฉัน กอด
เราคิดว่าความรักที่เราต้องการในปัจจุบันพูดดีๆนะเพราะว่ามันอาจจะมีสาวหนุ่มและหลายๆคนเข้ามาในชีวิตของคุณหลังจากนี้นะ
เป็นยังไง อ๋อ ยินดีครับ เรื่องผมคืออยู่เป็นเพื่อนแหละผมชอบมีความสุขคือผมอะชอบอยู่กับสังคมอย่างเงี้ยถ้าเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนรู้จักหรือคนที่คนใกล้ชิดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ต้องเป็นเพื่อนผมได้แค่นั้นเองใช่ครับอย่าแบบไม่ค่อยหวานอะไรเงี้ย
หรอ ถ้าชอบคนมาจีบ
อืม
ชอบให้เขาจีบผ่านทางไหนทาง IG โซเชียลมีเดียหรือว่าเข้ามาพูดตรงๆเลยอะไรแบบดี
เป็นแต่ไอจีครับ พูดตรงๆเลยก็ได้ถ้าเราชอบเราก็บอกถ้าเราชอบเดี๋ยวเราไปคุยเองเพราะว่าผมมาขี้อายผมเป็นคนที่จะไปจีบใครผมจะเจียมตัวในเนื้อต่ำใจผมจะไม่ค่อยกล้าเชื่อป่ะผมเคยชอบมากๆอย่างเงี้ยอยู่ในมหาลัยตอนเรียนที่ศรีปทุมอะ
แล้ว
ช่วงนั้นโสดเนาะแล้วก็แบบชอบเขามากเลยแล้วเขาก็เหมือนจะรู้ว่าเราชอบเรานั่งห่างกันอยู่แค่เนี้ย
เลยเหรอ
หรือเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยกันเลยเพราะว่ามัวแต่เขินมัวแต่อายจนวันหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยรู้สึกเสียดายมากแล้วคนนั้นสวยมากเลยอะเลยทุกวันนี้ก็ยังชอบเขาอยู่ จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้จะติดต่อเขายังไงอ่ะคือมัน เขาอุตส่าห์อ่อยขนาดนั้นแล้วอ่ะแล้วเราก็อ่อยเขามากขนาดนั้นแล้วอ่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ไปเขา
ผมเขิน เออผมเขินจริงๆพี่แต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราก็แบบโอเคแล้ว
คือวันนี้ที่มาคุยในรายการนะเราอยากรู้จักปั๊บมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยปั๊บต้องมีของอะไรแน่ๆเลยเพราะว่า
ครับ ของอยู่ข้างในกางเกง <laughs> เราเล่นครับ
ไม่ใช่คิดว่าตัวเองเป็นคนโรแมนติกไหม
โลโรแมนติก
เอาดีๆ
ชอบฟัด ชอบฟัดชอบกอดแบบ เนี่ย
skinship ไหม
แต่จะทำในสถานที่ที่อยู่กันแค่สองคนจะไม่ทำอย่างเงี้ย ถ้าเกิดออกมาข้างนอก
จับมือ
ไม่ทำเหมือนกันถึงแม้ตรงนั้นน่ะจะมีไม่มีคน
อ่ะมี ตรงเนี้ยเป็นสถานที่สาธารณะทุกคนพร้อมที่จะมาปิกนิกกันได้หมดเลย
ผมจะไม่ค่อยเขินผมจะไม่ค่อยทำอะไรแบบเนี้ย
คุณจะหอมแก้ม
ไม่
คุณจะจูบปาก
ไม่เลย
เวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วทำจับมือจูบอย่างนี้ไหม
สุดเลยเต็มตีมเลย
เป็นคนชอบโดนกอดหรือชอบกอดคนอื่น
ชอบกอด
ชอบกอดเหรอ
ชอบนัว ชอบบีบชอบอะไรอย่างเงี้ยสุดๆแต่จะทำในที่ที่แบบอยู่กันสองคน
อ่ะเข้าใจแต่ว่าชอบเป็นคนกอดเหรอ
ขี้อายอย่างเงี้ยลึกๆอะ กอดเลยชอบฟัด
แล้วสมมติว่าเราเป็นแฟนกันแล้วแบบสมมติว่าเนี่ยไปกอดอยู่ดูจะรำคาญไหมเป็นคนที่รำคาญไหม
อืม แล้วแต่ feel มั้งถ้าแบบเป็นอย่างเงี้ย จะเขินว่าก็จะเขินถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยแต่
ยังไง
ไม่ใช่แนวอะ
ทำให้ดูหน่อยดีมาทำให้ดูหน่อยดีมันเป็นยังไงสมมติว่า
อะไรนะ
แกเราไม่ใช่ได้กอดที่ได้สมมติว่านี่เป็นแฟนแล้วเนี่ยจับมืออย่างนี้ได้ไหมอ่ะอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ได้แต่เขินอย่างเงี้ยเขินเขินแล้ว
แล้วจะอุทานว่า
เขิน เฮ้ยเฮียแมวเขินหรือไม่ก็เอามือแบบไปกอดกอดอย่างนี้ดีกว่าชอบเป็นคนเดินไปกอด
อ่า อ่าเหรอชอบคนทำมากกว่า
หรือไม่ก็จูบก้น
แล้ วจะทำแบบนี้บ่อยไหม
ไม่ค่อย
ขอแชร์เรื่องที่เศร้าที่สุดในชีวิตให้ฟังหน่อยจุดที่มันทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนเราเชื่อว่าเมื่อก่อนอะปั๊บอะไม่ได้คนเป็นแบบนี้หรอกแล้วคิดว่าปั๊บน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วอะไรที่ทำให้ปั๊บอะเป็นแบบเป็นปั๊บได้ถึงทุกวันนี้
อืม เศร้าอ่ะ ถ้าเศร้าไม่มีแต่ถ้าจุดเปลี่ยนในชีวิตอะมี
อะไรอะ
คือผมไปอยู่อังกฤษ ผมก็กลับมาเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้ว
อุ๊ย แล้ว
ผมไป ไปใช้ชีวิตที่อังกฤษเพราะว่าผมรู้สึกเบื่อ5
กี่วัน
เดือนเลยอะ5 เดือน6 เดือน
Can you speak English?
Yeah, just a little. I
Really? Can you speak in accent in English, British accent?
Yeah, of course. อืม
But I
My teacher is from around Southeast Asia.
<laughs>
Him knows she knows business,
เออ
right? <laughs> จริงๆอะมันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยพี่ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวตอนเรียนผมยังติด
อ่า เออ
F อยู่เลยก่อนผมไปอะแล้วผมก็พยายามเอาเงินทั้งหมดเพราะผมรู้สึกว่าคือชีวิตเราต้องพัฒนาแล้วแหละเราทำ
แล้ว อย่าบอกนะว่าตัวเองเก็บเงินเพื่อที่ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
ใช่ใช้เงินตัวเองด้วยแล้วก็หลายๆอย่างครับอืม
ทำไมเธอถึงตัดสินใจไป
ก็คือตัดสินใจไปเพราะมันคือโอกาสในชีวิตพี่โอกาสมันมาตอนนั้นน่ะรออีกตอนอื่นก็ไม่ได้หรอกต้องทำเลยผมเป็นคนอยากทำอะไรทำเลยอย่าคิด
ก็จริง อืม
ถ้าคิดว่าจะทำอ่ะไม่ได้ทำถ้าคิดแล้วทำเลยผมขอวีซ่าปุ๊บปุ๊บสมัครเรียนเรื่อยๆตึ๊ดๆไปเลยไปเรียนภาษาหาที่ทำงานหาที่อยู่มีคนช่วยเหลือเชื่อป่ะผมไปไหนอะคนรอบข้างผมจะดีกับผมหมดทุกคน
หรอ
ผมไม่ค่อยเจอคนที่ไม่ดีถ้าผมเจอใครที่ไม่ดีอ่ะเขาจะหายออกจากชีวิตผมไปเอง
ถือว่ามันเป็นดวงหรือว่ามันเป็นความโชคดีไหม
ตอนที่ผม ดวง เป็นดวงแล้วก็อยู่ที่ตัวเราดวงดีกว่าดวงคือเหมือนผมไปอยู่นู่นใช่ป่ะ
อืม
ผมมีพี่ที่ทำงานที่ดีมากเลยอะ
ยังไงอ่ะ
เออ ที่แบบที่ทำงานคือผมทำงานในร้านอาหารใช่ไหม
ครับ
ร้านอาหารคือแบบทำเป็นแบบเด็กเสิร์ฟทำอะไรเงี้ย
เออ
คือเขาดีเขาสอนผมทุกอย่างเจ้านายก็ดี
ซึ่งใจดีด้วย
ใจดีไหมไม่ใจดีแต่ว่าคือใจดีในรูปแบบของเขาแต่เขาก็คือไม่ได้แบบให้เราสบายคือทำงานแบบตามงานที่มันเป็นเนื้องานจริงๆแล้วเขาก็สอนเราด้วยได้ประสบการณ์จากตรงนั้นที่ดีแล้วมีเพื่อนที่โรงเรียนก็มีส่วนเป็นคนญี่ปุ่น
โอ้เกิน อืม เข้าใจ
เพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเพื่อนคนญี่ปุ่นนิสัยดีมาก
น่ารักไหม
เพื่อนเป็นคนตุรกีนิสัยดีมากน่ารักนิสัยดี
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็คุยกันมาถึงสักพักแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ช่วงของสุ่มกะริกะริกันดีกว่า
ได้
สุ่มกะริกะริเนี่ยจะเป็นเกม
พูดเป็นไง เกมอะไรอ่ะ
พร้อมยังครับ
มาเลย
และนี่คือช่วงของเกมสุ่มกะริกะริครับ
เย้
เข้าถึงช่วงสุ่มกะริกะริแล้ว
ครับกรู
ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราจะต้องสุ่มกัน
ครับ
สุ่มมาการ์ดมา5ใบ
อืม
คำถามสีเขียวเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของคุณ
ได้ ครับพี่
ซึ่งตอบให้ได้ ถ้าตอบไม่ได้ ก็แล้วแต่
อ่า
6คำที่อธิบายชีวิตของคุณในตอนนี้
อืม อะไรดีอะ ขยันอะไรขยันขยันเป็นตัวเอง
อันหนึ่งขยัน เป็นตัวเอง
เป็นคนที่ mindset ดี
มี mindset ที่ดี
มองโลกในแง่ดีอันเดียวกันปะ
มองอะไรเนี่ย
แล้วก็เป็นคนชิลอะ
ชิลใช้ชีวิต
ชิลสุดๆอืม
มีความสบายสบายใช้ชีวิตเรียบง่าย
ใช่ แล้วก็จริงใจ
จริงใจ
มันดูมันเหมือนกันหมดเลยเนาะ
ไม่ได้แล้วอะไรอีกอันหนึ่ง
<laughs> จริงใจ แล้วก็เป็นคนสนุกเป็นคนสนุกตั้งใจอะเขาเรียกอะไร
อืม เข้าใจละคือระหว่างทางในการที่เราจะไปเป้าหมายเนี่ย
ตั้งใจทำอะไรทำตั้งใจมาก
ที่เราจะขยันอะไรเนี่ยเราก็จะตั้งใจพอเราตั้งใจไปปุ๊บระหว่างทางเราก็ต้องมีความสุขกับมันด้วย
ใช่ครับ ใช่มีความสุขแล้วก็ตั้งใจทำแบบได้ไม่ได้ช่างมันแต่ขอเต็มที่
เออ ระหว่างทางเราก็ต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์ด้วย
ใช่
Next question
yeah right
ความรู้สึกที่มีต่อใครสักคนที่ยาวนานที่สุด
ครอบครัวแหละพี่
และครอบครัวไหม
รักที่สุดพ่อแม่ผมชิลมากแล้วก็พ่อแม่ผมเป็นคนผมอยู่
คบกันมากี่ปีแล้ว
คบกับพ่อแม่เหรอครับ <laughs> คบกับพ่อแม่
เคยทะเลาะกันแบบแรงๆไหม
ปกติเรื่องธรรมดา
แล้วหนีออกจากบ้านเคยหนีออกจากบ้านไหม
มีแต่ไปไม่ไกลมากเพราะบ้านมันอยู่ไกลจากบ้านคนอื่นถ้าบ้านเพื่อนอยู่แถวนั้นก็คงไป
เข้าใจแล้วใครเป็นคนง้อ
อืม ไม่มีพ่อแม่ผมไม่ง้อหรอก
แต่เราก็ไปทำมันเหมือนเดิมลงกฎ
ว่าเหมือนเดิมมันไกลเดินกลับมาเหมือนเดิม
มีใครในชีวิตคุณที่ควรได้รับการให้อภัยหรือเปล่าตอนนี้ครับ
เข้าใจ
ตอนนี้คุณกำลังทะเลาะกับใครอยู่หรือคุณไม่ให้อภัยใครแล้วตอนนี้มีไหม
ไม่มีตอนนี้ไม่ได้ทะเลาะกับใคร
ไม่มีเลยเหรอ
คิดก่อนมันไม่ได้โกรธหรือเกลียดใครที่ไปเจอเราไม่ได้ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่ได้รู้สึกถือโทษโกรธใครอะแต่ตอนนี้นะนึกไม่ออกจริงๆเออไม่มีครับไงอะ
โอ้ย คุณเคยอกหักไหม
เคยดิก็รู้สึกว่าเรื่องปกติ เดี๋ยวก็ดีขึ้นใช่บัวบอย
อ่ะดี
อกหักเรื่องธรรมดาผมว่าผมฮิวตัวเองได้ดี ครับ
ๆได้ดีเลยเหรอ
ได้ดี
ไม่เคยอกหักนานด้วย
ไม่หนึ่งวันเสียใจมากแต่เสียใจมากๆแค่หนึ่งวันอยู่กับเพื่อนปุ๊บพรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วอะเราจะมาเสียใจไม่ได้
แสดงว่า คุณเป็นคนแบบ self เขาเรียกว่า self love ได้ดีมากเลยนะเป็นคนรักตัวเองแบบได้ดีมากเลยนะ
สุดๆเหมือนเกือบเห็นแก่ตัวด้วยอะบางทีนะ
โอ้ยแล้วคิดว่าตัวเองจะเป็นคนเห็นตัวไหม
self love แบบผมว่ามันเป็นคนที่แบบอย่างเงี้ยมันจะเป็นเกือบเกือบเห็นแก่ตัวรักตัวเองอะเออ
ไม่มันมีคำว่า self love กับ selfish ไงเราคิดว่า self love เราเป็น
ว่าไง มีโอกาส
ฮะ
มีโอกาสไหมพี่ว่าต้องถามพี่อะพี่มองว่าผมเป็นยังไง
คือถ้าคนมันเข้าใจแล้วเขาก็จะมองแกว่ามันคือ self love เว้ยแต่บางทีอ่ะมันอยู่ที่แกจะ
อืมไม่ใช่ selfish อะ
maintain ความรู้สึกเขายังไงด้วยหรือการให้ความสำคัญเขาด้วยเว้ย
เข้าใจครับ ประมาณนั้น
ถ้าหากวันนี้คุณมองไม่เห็นแสงสว่างฉันก็จะนั่งเป็นเพื่อนคุณเงียบๆในความมืดคุณคิดว่าคุณเป็นแบบนี้ไหม
right ก็หมายถึงว่าอยู่ข้างๆได้เลยแหละอยู่ข้างๆได้ดีแต่ว่า
แรงมาก
คือจะให้พูดจนหายไม่ได้หรอกเราเหนื่อยเราก็จะนอนข้างๆนั่นแหละมันจะเศร้าก็เศร้าของมึงไปแต่กูไปอยู่ข้างๆมึงนะบางทีเราอาจจะไม่สามารถช่วยหรือทำให้เขารู้สึกดีได้ดีได้ดีขึ้นแต่เราเป็นคนที่อยู่กับคุณได้อยู่ด้วยได้
แรงมาก
บางครั้งอะผมสามารถเป็นแบบคนที่อยู่เป็นเพื่อนของเพื่อนที่แบบมีปัญหาได้แต่ผมอาจจะแบบไม่ได้ช่วยหรือทำให้เขาดีขึ้นได้มากเท่าไหร่แต่เราสามารถแบบรับฟังได้อะพี่
อืม อืมและนี่นะครับคือคำถามจาก5คำถามในการแสดงถึงไลฟ์สไตล์ของคุณแล้ว
ครับ เครียดอยากเอาแบบเสียวๆบ้าง
เดี๋ยวละเอ้ยบ้าอยู่นะ
มุมนี้กำลังดีเลยฮะ เออ
มาคำถามแรกในคำถามความรักกันละกัน
ได้ครับ นี่
ความทรงจำที่ดีที่สุด
ก็ตอนเด็กๆก็เลี้ยงไงเลี้ยงหมาตัวเล็กๆอ่า
ระหว่างคุณกับสัตว์อะไร เลี้ยงอะไร พันธุ์อะไร
พันธุ์พุดเดิ้ลครับตัวน้อยๆคนหญิงๆแล้วตายแล้วรู้สึกเป็นหมา
พุดเดิ้ล อุ้ย หมาผู้ดี
มีหมาอีกตัวหนึ่งด้วย
แล้วเป็นไง
สองตัวแล้วแต่หมาตัวนั้นไม่ได้ตายคือเอาให้ญาติไปแต่พอหมาตัวเล็กอะตัวนั้นมันตายก็รู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีอ่ะเราได้เลี้ยงมันได้ดูแลมันให้ดีอะไรเงี้ย
เออ อืม เออโอเคไหม
เป็น เป็นมูที่ดีในชีวิตนะน่าจดจำ
หนังหรือซิทคอมเรื่องไหนที่คุณคิดว่าตรงกับความสัมพันธ์ของคุณและแฟนของคุณ
ลืมชื่อหนังอะไม่มีเลยไม่มีหนังอะไรที่เหมาะกับชีวิตผมเลยผมว่าชีวิตผมเหมือนหนังมากกว่าถ้าเหมือนใกล้ๆเคียงกับเรื่องอะไรอะเรื่องไอ้เนี่ย
เรื่องอะไร
ลืมชื่ออะเมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเราไม่เคยเข้าใจว่าอะไรมัน ใจความผูกพันอะเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ยมันมีหนังแบบนี้ด้วยเหรอหนังไทยเหรอ
เออหนังไทยอะหนังฝรั่งไม่ค่อยมีเลย
รักแห่งสยาม
โม้ยไม่ความรักของเรามันเหมือนแบบคนที่เหมือนเป็นได้ทุกอย่างอะพี่คนที่อยู่ข้างๆเราอะคนที่เขาเป็นแฟนของเรา
เลยเหรอ เหรอ
เขาสามารถอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นทุกอย่างในชีวิตได้
หนึ่งสิ่งที่จะทำให้คุณตกหลุมรักได้คืออะไร
ความธรรมชาติ
คือเป็นตัวเองเงี้ยเหรอ
ใช่เขาคนที่มีความธรรมชาติ เรารู้สึกว่ามันสนุกดีเขาจะเลวก็เลวดีไม่ดีก็ไม่เป็นไร
และอย่างนี้คิดว่าเราเป็นคนธรรมชาติวะ
ดี
ฮะ
<laughs> น่าแกล้งอ่ะพี่อ่ะดูเป็นคนแบบน่าแกล้ง
ว่าไงเราแบบนี้ด
ถ้าเป็นเพื่อนผมจะแกล้งอ่ะเออตัวผมแกล้งแน่
ี
แต่คือจะแกล้งแบบนะไม่แกล้งให้เขารู้สึก ไม่ชอบอ่ะแกล้งเขาหยอกเพราะว่า
แล้วแกล้งเหรออยากชอบเนี่ยเหรอ
เออมึงไม่น่าหมั่นไส้ว่ะอะไรเงี้ย
แล้วเธอ
น่าแกล้งว่ะ
แล้วถ้าสมมติแกล้งพี่ไปเรื่อยๆแล้วเผลอใจมาชอบพี่ทำไงอ่ะ
เลิกแกล้งเลยเออ
โหแล้วก็จะไปเหมือนเดิมแล้ววะดี
ใช่ก็จะเลิกก็จะลดความมันเขารู้สึกไม่อะไรกับเราผมว่าคนถ้าจริงๆที่ท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดคนเขาเลยนะ
ไม่ได้ป่ะ โอเคมาหน่อย
ครั้งแรกเขาชอบเราแต่พอเขาอยู่กับเราเป็นนานๆเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนจริงๆแล้วเราไม่มีอะไร
บอกสามอย่างที่ทำให้คุณ
ยากมาก
ที่คุณรักฉันและคนทั่วไปไม่ค่อยรู้ทำไมถึงรักคน
คือคนน่ารักอ่ะ
เขาน่ารักอ่ะแล้วยังไงตอนหนึ่งน่ารัก
เขาคนน่ารักกับเราน่ารักกับคนรอบข้างของเราแล้วคนทุกคน
nicely กับทุกคน
ใช่ขยัน
ขยันด้วยเหรอ
อืมเขาช่วยเหลือเราได้ดี
อืมอืม support อะ supporter
คือเขาเรียก พึ่งพาเป็นฝ่ายที่ support เราได้ดีทุกๆปัญหา
เออดีนะน่ารักมากเลยอะ
จะมีสายตาคอยบอก
แล้วคนสุดท้ายล่ะ
เขาเข้าใจ
เข้าใจว่า
เราต้องทำงานในงานของเราทุกๆอย่าง
ซึ่งงานของเราก็จะเป็นแบบ feel นี้
ใช่เขาไม่หึงหวงไม่อะไร
เลยเหรอ
มีบ้างแต่ก็จะบอกเขาว่ามันคืองาน
พุย
เพราะงานเราต้องเจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยถ้าไปเคยรู้สึกว่าคบกับคนที่เขาแบบกันเรื่องอะสมมติเราไปถ่าย MV แล้วมันต้องมี
อ๋อ
ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกไม่ไฟกับเราเราก็รู้สึกไม่ใช่เลยอะมันต้องทำงานจริงครับ
โอ้ย แต่นี่เขาเข้าใจเรา
เนื้องานของเรามันเป็นแบบนั้นในทุกๆอย่าง ความเข้าใจมันต้องเริ่มต้นแหละมันเป็นความเริ่มต้นที่เราจะสามารถไปด้วยกันได้ดี
สิ่งที่ดีที่สุดที่มีคนเคยทำให้คุณคือตอบดีๆนะเขาคนนั้นอาจจะมาดูอยู่นะ
เออ ตามใจอืม
หรอ
ตามใจ ชอบตรงไหนเสียวตรงไหนเฮ้ย ยันนิน
มาแก่มากน่ากลัวมาก
ใช่ใช่ใช่ตามใจตามใจทุกๆเรื่องเราก็รู้สึกว่าเขาก็ยอมเสียเวลา
<laughs> เลวร้ายมาก เธอ อืม เออ
ขนาดเนี้ยอะไรเงี้ยบางทีผมแบบไปทำอะไรที่มันไกลมากๆในการแข่งขันหรือผมจะมีกำลังใจจากตรงนี้ตลอด
เออ เลยเหรอ
ถึงแม้ระยะทางมันจะไกลเขาก็ไปเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเขาเรียกอะไรนะเขาเป็น support ที่ดี
รายการสถานะเพื่อนคุย สนับสนุนรายการแบบไม่อ่อมโดย
แกฉันมีสปอนเซอร์แล้วนะ วันนี้ดีใจมากเลยนะเราอยู่ด้วยกันจนถึงค่ำเลยอ่ะ
ยินดี โอ้โหแบบตั้งแต่หัววันเลยจนถึงค่ำ
คือดีใจมากป๊อปเป็นคนที่น่ารักมาก
ครับยินดี
แล้วเอาจริง
อยากจะไปได้ด้วยได้ป่ะ
คือเรามีสินค้าหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำเป็นสินค้าที่ Orange Cream
ครับผม
เดี๋ยวจะส่งไปให้ถึงห้องเลย
ได้
เป็นสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของครีมรักแร้ดับกลิ่นกาย
ครับ
ตัวนี้เนี่ยขายดีใน Shopee มากๆเลย เพราะว่า
อืม
มันจะช่วยในเรื่องของการดับกลิ่น ปกติว่าตัวเองใช้อ่อนอะไร
ใช้ทั่วไปเลย
ทั่วไปเลย ซึ่งมันมีกลิ่นแบบหอมๆน้ำหอมใช่ไหม
อืม
แต่เนี้ยไม่มีน้ำหอมเลยนะ
โอ้ว้าวดีนะ
ทาไปปุ๊บเนี่ยคือจะไม่มีกลิ่นตัวเลย
จริงมันจะไม่ได้ทับกับน้ำหอมที่เราใช้
อืม ใช่ อ่ะถูกต้องใช่
อืม
มันก็จะเป็นกลิ่นกายของตัวเรา
โอ้ดีนะฟีโรโมน
ใช่ ซึ่งมันจะเป็น feel เหมือนคนเกาหลีคนกับแบบญาติพันธุ์ที่แบบไม่มีกลิ่นตัว feel นั้นเลย
โหดีอะ
นะครับส่วนวันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องปั๊บนะครับขอบคุณมากๆ
ครับขอบคุณนะครับ ยินดีครับ อุ้ยขอโทษครับพี่
ขอบคุณน้องปั๊บนะครับที่ให้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการนะครับใคร
ได้ครับ ยินดีครับ
ฝากผลงานได้ไหมหรือว่าอยากติดต่อสนใจอยากจะทำอะไรอย่างอื่น นอกจากเหนือจากการติดต่องานได้ไหม
อ๋อ เอ้ยก็ติดต่อมาได้ครับ BAXPUB ครับที่
ตอบไปสิ
IG ของผมแล้วก็นั่นแหละฝากติดตามที่ Facebook ด้วยครับปาฏิหาริย์เป็นสุขภาษาอังกฤษ
แล้วตัวเองไม่ได้ทำรายการหรอตัวเองไม่มีผลงานในรายการ YouTube หรอควรจะทำนะ
ไม่มีอยากทำถ้ามีใครทำอ่ะเรารู้สึกว่า
ควรทำนะ
อยากชวนไปหรือจ้างไปได้หมดเลยอยากทำจริงๆครับ
เออ มีความสามารถเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวถ้ามีเพื่อนอะไรบอก
จะให้ทำเองอะไม่ทำแต่
ทำไมอ่ะ
ถ้ามีคนชวนให้ไปทำด้วยได้ ขี้เกียจ ขี้เกียจทำเองเพราะว่าต้องทำงานของตัวเองด้วยมันเหนื่อยเออ
คือมันหนักจริง อ่ะนะครับทุกคนครับก็ต้องฝากขอบคุณนะครับรายการของเราในลองอ้อนให้เขากดติดตามรายการเราหน่อยที่สถานะเพื่อนคุย
ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับก็ฝากผมไปพิจารณา ในหัวใจถ้ายังไม่มีใครก็ทักมา
ไม่จริงจ้ามันมีจ้า
เออ
ใจก็สามารถที่จะติดต่อติดตามพวกเราได้ที่นี่เลยนะครับและใครสำหรับดูใน TikTok ก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
รายการสถานะเพื่อนคุย สนับสนุนรายการแบบไม่อ่อมโดย
แกฉันมีสปอนเซอร์แล้วนะ
สนับสนุนโดยโครอฟครีมระงับกลิ่นกายยาวนาน 36 ชั่วโมง ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee